ใจสายหวานนะฮะเห็นน้องปัดวันนี้แต่งตัวแบบหวานแหววเหมือนกันนะฮะ
ใช่ใช่
จะพาไปเที่ยวสถานท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ที่พัทยาเขาบอกว่าเป็นเมืองไอศครีมเป็นเมืองขนมเนี่ยสวยงามทีเดียวนะฮะ
อืม น่าสนใจค่ะ
ไปเลยครับไปที่เมืองมหัศจรรย์ดินแดนขนมหวานครับ Gris and Grand Sweet Destination ครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่พัทยาชลบุรีนั่นเองนะครับก็ตั้งอยู่บนถนนหมายเลข 36 เส้นแยกกระทิงลายก่อนเข้าเมืองพัทยาครับถือได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ครับที่ตอนนี้เป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะน้องๆหนูๆแล้วก็สาวหวานๆสาวสวยๆแบบนี้นะฮะก็จะมานี่นะครับมาเซลฟี่กับต้นไม้ไอศครีมยักษ์แบบนี้มี
ค่ะ
stone cake มีบ้านขนมปังขิงมีโดนัทยักษ์มีน้ำตกเค้กมีน้ำพุขนมหวานมีหอคอยไอศครีมแล้วก็โซนต่างๆอีกมากมายนะครับเดินไปแต่ละโซนเนี่ยสามารถเดินถ่ายรูปสวยๆได้ทั้งวันเลยนะนอกจากนี้ด้านหน้าก็ยังมีแบบคาเฟ่ไอศครีมไงทั้งหมดเป็นไอศครีม homemade นะฮะสูตรเฉพาะของ Gris and Grand นะฮะก็มีให้เลือกทั้งหมด 48 รสด้วยกันนะครับ
โอ้โหเยอะเลย
เยอะไหมชิมให้หมดไหมทั้ง 48 รสนะฮะถ้าชิมหมดนี่อ้วนแน่นอนนะฮะ
อืม ไม่หมดหรอกวันเดียว <laughs> ใช่
และยังมี milk bar นะฮะที่มีเครื่องดื่มหลากหลายชนิดครับผลิตจากนมคุณภาพที่คัดสรรมาเป็นอย่างดีราคาไม่แพงอีกด้วยนะโอ้ยดูน้องหนูคนนี้สิ
แบ่งพี่มั่งสิจ้า
อร่อยทีเดียวนะครับที่มาที่ไปครับของดินแดนขนมหวานแห่งนี้ครับเจ้าของบอกว่าเกิดจากการชื่นชอบทานไอศครีมแล้วก็เป็นชีวิตจิตใจนะแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำจนมีสูตรอร่อยเลยตัดสินใจเปิดร้านไอศครีมขึ้นหลังจากนั้นก็มีความคิดครับนอกจากเปิดร้านไอศครีมแล้วน่าจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้แวะมาถ่ายรูปมาเซลฟี่นะครับโดยเฉพาะนะฮะนี่ทานไอศครีมด้วยนะฮะมาคาเฟ่ด้วยก็ต้องถ่ายรูปอย่างสวยงามนะครับซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะฮะอยู่บนพื้นที่กว่า 14 ไร่
อืม
เดินไปเลยฮะเดินจนแบบโอ้โหเมื่อยนะฮะแนะนำนะฮะต้องเอายานวดไปด้วยนะ
ค่ะ
เผื่อเดินเพลินนะครับราคาบัตรผ่านประตูฮะก็ ถ้าเป็นเด็ก 66 บาทนะครับผู้ใหญ่ 99 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะเด็กราคาเท่าเดิม 66 บาทผู้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็เป็น 120 บาทนะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ 8:30 น.นะฮะถึง 6 โมงเย็นโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้ครับ 0974699919 ครับ
อืมช่วงนี้คนในจังหวัดชลบุรีก็ไปเที่ยวกันได้นะคะแต่รักษาระยะห่างกันสักนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด
ครับ
-19 ค่ะ